หมูป่าบุกทะลวงได้กลิ่นอสูรป่ะ
อย่า
เอ้ามึงจะปกป้องอสูรทำไม
นี่เป็นกล่องสำคัญที่ทันจิโร่ฝากไว้
เอ้ากูจะฆ่าอสูร
อย่าเอ้ยหลบไปหมูป่าโง่โอ้
มึงจะปกป้องอสูรทำไม
ฉันไม่ให้แกแตะต้องหรอกไอหมูป่าโง่จนกว่าทันจิโร่จะมา
อ้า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 
โอ้ยโอ้ยทนไม่ไหวเลย มาดิ
มาดิ มาดิมึงก็มาดิ
มาดิหนึ่งหนึ่งอาวี
เอามาดิ
แพ้โดน
เอามา
มา เจอกันน้อง ถ้าตามเนื้อเรื่องนะครับเราต้องรอทันจิโร่มาช่วยแต่พอดีว่า เซนิสึตัวเนี้ยมันตึงเกินและไอหมูป่าตัวเนี้ยมันไก่เกินครับผมเราจัดการเองได้ครับถ้าแพ้ควานทองนะ <laughs> ก่อนอื่นโชว์โฉมหน้าหน่อยครับผมอยากเห็นใบหน้าอันหล่อเหลาของอิโนสุเกะ เชียงแค่ <laughs> เอายัง
มาดิเหมือนกูเหมือนกูใส่เครื่องช่วยหายใจอ่ะ
ไม่ได้ยินเสียง เอาออกมาดีกว่าไม่ได้ยินเสียง ดูกี่ทีแม่งก็เท่จัดนะครับ
โอ้ skin โคตรดี
ดีจริง
อันนี้ครับจริงเลยหรือเปล่าครับ
เอาเอาจริงเลยครับผมมึงดูดาบกู ในปาดเข้าที่คอเหมือนแล้วก็หลุดเบลอออกมาเลย
เดี๋ยวมึงดูคอหอยมึงหลุดมานะ
คอหอยหลุดเลยเหรอ
อิโนซึเกะ เซนิสึ
ใช่แล้ว
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ข้างกูแม่งเท่เกินว่ะ
เฮ้ย
skin แบบเซนิสึดูอีกทีก็รู้สึกมีพลัง
ไม่จะนั่งเอาลองจะลองเลยไหมว่าเวลเวลเวลหนึ่งใครเก่งกว่ากันเอาไหม
เอาปะล่ะ
เอามาสิ
เอาไว้ คนละรุ่น
นี่ก็รู้อยู่นี่ข้าได้กินอสูร ข้าใส่อสูรก่อนเลย
โอ้ยขอโทษขอโทษครับขอโทษครับ เหี้ยเอ้ยกูเวลสองก่อนเว้ยนี่สายฟ้าของเทพอ่ะ
เอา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 ไหนอะครับเอา
นี่นี่ขนาดเราเวลสองก่อนนะแต่เจ็บเท่ากันในเท่เกินไปไหมอ่ะอิโนสุเกะอ่ะ
ข้าได้กลิ่นอสูรอีกครั้ง
หลบได้เป็นไง
นี่ไงก็หลบไปสิ
โอเคคนละรุ่นจริงไอ้เหี้ยคนละรุ่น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 
โอ้ยวิ่งไวจังเลยนะ
โอ้
วิ่งไวเหมือนเดิมเลยนะเราอะ
ใช่ใช่เปล่า
ได้ฟอร์โบมาแล้วนะ
มาแล้วเหรอ กูแตกนะกูแตกนะ
ฮึบ
อะไรอะไรอะไร
お前はもう死んでいる。
อะไรครับไง
โอ้เหี้ยแม่
โอ้
เชี่ยหมูป่าข้าง
ขาดกลิ่นอสูร หมูป่าตัวนี้มันโหดร้ายจริงๆเลย
โอ้ โอ้คลิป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 
ข้าวสาวออกของผิดเจ้าเลยเนี่ย
ใช่หรอ
รองเท้าต้านซีซีทำไมก็ไม่รู้
<laughs> ผู้หลานซีซีหนาขนาดนั้นเลยโอ้ย
ต่อให้นะครับ
น่าจะไปลงกล้ามหมดนะครับอาหารที่กินไปอ่ะ
อุ้ยแรงจากโง่อันนี้ อาจจะบับปั๊ม
อะไรอะไร
เขาดักเขาดักครับเขาดักครับอันนี้
กลับมามาตามมาหล่อเท่
ดักเขา
เหี้ยไม่เท่าไหร่
เขาดัก
ไม่ต้องหนึ่งเมืองจิโร่หรอกให้ก่อนคิวหนึ่งเบบี
แล้วแล้วปั๊บ
ก็มาดิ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 เว้ย
ผมให้ผมให้เขาเก็บยาเลยเดี๋ยวเราดูแล้วกัน
เหี้ย ต้องยื้อนะต้องยื้อนะต้องยื้ออย่างเดียวตอนเนี้ยทำอะไรไม่ได้เยอะ ปึ๊บปั๊บอะไรอุ้ยเชี่ย่
นี่แน นี่แน่
หมดแล้วนะเมื่อกี้อู้กูจะตายกูจะตายกูจะตายเอ้ยเฮ้ย
อ่ะเอาไหนครับไหนครับไหนครับหมดเหมือนกันครับ
แต่ทรงกูได้อยู่นะ อิโนสเกะ
อ๋อ มึงชื่ออะไรนะขออีกที
เซนิสึ
โอเค
เนี่ยเสียบใส่หน้าไปหนึ่งทีอะไรไปดักเงาอ่ะใครจะโดนมึงไอโอ้ยเหี้ย
นี่เอาเอาเอา
เอามึงเด้งไปไหนอ่ะกูเห็นนะ
ไม่ เอาไม่ใช่ครับเขาเรียกว่าขู่ไม่ให้กลับเอาแล้วคุณนะกลับยังไงครับฮะจะได้กลับยังไงครับอุ้ยแรงมากอุ้ยแรงมากจะบอก
เอาแล้วไม่เท่าไหร่ ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
จะบอกให้แรงมากเอ้ยกลับเอา
ว้าวมาดิ
อ้าวตายอย่างนี้ตายครับ
ไม่ตาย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 กูบอกเลยกูว่ากูไม่ตาย นี่กูจะกลับไปเหรอโอมถามจริงเนี่ยมึงเห็นกูเป็นคีย์บอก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 ไว้พื้นแตกไอ้
เอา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 เตาเตาเตาเอา
โอ้โอ้โอ้
โอ้ไม่ตาย โอ้ย
กูเชี่ย
一の型
เหลือแต่เกือบเหลือแต่ร่างวิญญาณเหมือนเงาแล้วเนี่ย
อันนี้ใช้ดวงนะใช้ดวงเล่นนะอันนี้
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ใช้ดวงครับใช้ฝีมือผมคำนวณไว้หมดแล้วเฮดพีอ่ะ
เชี่ยอันตรายจัด
จะบดาหรือเปล่า
ผมว่าเงินผมนำเยอะเกินไปว่ะ
เฮ้ยนำไปเถอะ
ผมไม่โดนสับดูดูดูดิความแข็งแกร่งของหมูป่าข้างอะครับ
ทันจิโร่ช่วยด้วย ทันจิโร่อยู่ไหน
ความแข็งแกร่งมันก็คนละไซส์แล้วครับคุณดูดิคุณมีไหมเนี่ยซิกแพคอะ
โอ้ยเหี้ยเป็นลูกไอ้สัตว์นมมันเริ่มเทิมเลยเหี้ยก็ตึง
นั่นเอง
นี่ก็ลองเอากูอย่างเดียวเลยมึงบ้าเปล่ากลับมาจริง
เอา เอา
อะไรอะไรอะไร
ไม่คู
พื้นแตก
ไม่หมดเลยเป้าเขาดีไหม
ไอ้เหี้ยสับ สับโคตรหยิบ กับเงาตึงป่ะ
ก็ต้องไปให้ ทันจิโร่ช่วยแล้วครับ
อุ้ย
อุ้ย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 
คันเหรอคันเหรออุ้ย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 
อุ้ย
ไอ้เหี้ยโคตรแอกไอ้สัสมึงแอกมุยมุยป้อมไม่ตีด้วย โอ้โอ้ โอ้
แค่แค่ไหลมันคนละเบอร์แล้วครับน้องอันนี้ยกดัมเบลกิโลครับเนี่ย
เฮ้ยจะแอกเกิน อุ้ยเงินตามพันห้าน้องๆไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
โอ้ยผมขายของทิ้งให้สักชิ้นนึงดีกว่าโอ้ยขายแล้ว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 เดี๋ยวมันตึงเดี๋ยวมันตึง
ไม่ต้องขายน้องไม่ต้องขาย
โอเคของเท้าออกบุญลามาสาหรือ ออกบุญลามาสาหรือ
อยู่ไหนวะไม่ได้ดักในพุ่มใช่ไหมกลัวเดฟบอลบอกว่าคนนี้ไอ้เหี้ยหมูป่ามันลวงหัวกูแล้วเนี่ย
เงียบเลยครับอันนี้แบบเม้มปากเล่นช็อตเม้มปากครับช็อตเม้มปากเล่นนะ
ใช้ใช้สัง เมมจริงเมมจริง เฮ้ยอยู่ไหนอะเออก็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 จริงมึงก็ไม่ได้ตึงหรอกไอโอจริง
ใช่ปะสองศูนย์
ใช่ใช่ เว้ยพลิกได้เสมอน้อง
วิสกอร์มันกลับด้านหรือเปล่าฝั่งนู้นนะขอดูหน่อยสิ
อุ้ย เขาลุ่มเขามา
แล้วกูดักเอา
เอ๊ะกูหลบได้ไอ้ควาย
อุ้ย
นี่หล่ะสับไปด้วยหนึ่งทีเจ็บนะดิไอ้เหี้ยเกือบร้องไห้สับไปดอกเนี้ยซิกแพคหายเป็นลูก
ไหนดูเลือดดิดูเลือดดูเลือดดิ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 
雷の呼吸
เลือดไม่ลด
一の型
ไอ้เหี้ยกูตกใจเลือดไม่ลด
ไปไหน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 
ผมขวัญศัตรูครับอ้าวกลับไม่ได้ครับอย่างนี้ยังไงเอ่ย
โดดให้โดนละกัน
เอาเอาซ้ายหนึ่งดิ
俺が守る
ปุ๊บปั๊บปุ๊บว้า
งอ อ่าแน่กดโลกจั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 ด
ไปแล้ว
กำเงา
ไอ้ควาย
กำเงา เอาได้ยาด้วยกำเงา
ไอ้เหี้ยไม่ได้เลือดไอ้สัตว์ อุ้ยไอ้เหี้ยขอโทษครับพี่โอขอโทษครับ
กำเงา สามีมีโดดนะกำเงากำเงากำเงา
พี่เม็ด เม็ดมะยมเม็ดมะยม ต้องกลับไอ้เหี้ย เย้ กูหลบได้โง่ กลับไปไอคิวกลับไอคิวนอนเล่นกูไม่กลับ
ไอ้คือเมื่อกี้โดนเหลี่ยมแบบ
โดนเหลี่ยมเซนิสึไปนะน้องก็ไม่ได้ตึง
ผมแค่ขู่นะนี่คือผมแบบไม่ได้เอาจริงไม่ได้เม้มปากเล่นเลยนะลองให้ผมเม้มปากเล่นไหม
อ่ะตอนเนี้ยแล้วกูดาวกู สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้ยหกสิบเลยครับเอาหกสิบไหม
ที่นี่มันแซมแลมดีว่ะ
อ๋อคนนี้แอบยึดเดินเกินบ้านไม่ได้นะคนนี้อยู่ขอบป้อม
พูดมากทำใส่หน้าอะไรเนี่ย
เอาหลบเขาโดดหลบเขาโดดหลบไม่รู้เหรอเขาโดดหลบเฮ้ย
โอเคโอเค
อ่าอ่าอ่าคนนี้อยากโดนนะอยากโดน
ปั๊บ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  ท้อว่ะ
ให้อีกสองทีได้ไหมจะได้สูสีอ่ามามาอีกทีนึงอ่ามามา
เฮ้ยถ้ามึงเผลอตายขึ้นมากูจบได้จบนะอย่าร้องทีหลังนะ อะไรอะไรอะไร
ครับเป็นไงครับเขาเรียกว่าโดดมาเก็บยา
พูดมากตายแล้วมึงอ่ะ
นั่นแน่
อีสับโดดมาเด็กกับเงาดิจิตอลโดดไปไหนโอ้หาน้องอีดอกเชี่ยเชี่ยมึงทำแค่นี้เท่านี้
นี่ไงครับมาดูก็ดูดิก็มารอดูสิครับก็มารอดูสิครับก็มา
โอ้โหมาทำโง่ๆแค่นี้เท่ากูทำมาทั้งหมดไอ้ ที่ดับแดงมันมาแล้วนี่ถ้ามูหลาดแผดเก่าเจอเซลฟิตแม่ง ควรออก
ผมว่า
ทารอน
ผมว่ามันแบบเงินผมนำไปว่ะทำไงดีวะ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวก็ตามอะไรเฮ้ยเกมนี้มึงโดดโดนกี่ครั้งแล้วกูไม่ลอยเลยน้อง
อะไรครับไม่โดดมาเอาคีปผมโฟกัสคีป
อ๋อโอเคโอเคโอเค โอระวังนะโอโอระวังนะโอ อะไร อะไรน้อง
เชิงเชิงเว้ยมีเชิงดีซะด้วย
ขอบชีสกูไม่มีแล้วด้วย
อาจารย์ลูกพี่มาช่วยไหมทันจิโร่อะ
ไม่กลับเงาครับอันนี้ไม่เดินหลอกว่ะ
โอ้ยออกเกาะสะท้อนซะด้วยเหรอมันจะมาระคายเคืองหนังหมูป่าได้ยังไงวะ
อ่ะเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เอ้ยต้องกลับไปเรื่อยๆเลยเหรอ
เอ้าแวะหน่อยเดี๋ยวแพ้
เอ้ยแอบมองจอกูหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นไอ้
เอาแต่เงาแล้วมาฟัง
อ้าวควาย
อ้าวกลับมาอย่างนี้ก็ตายดิครับน้องสาว
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าเริ่มเข้าแล้วนะเริ่มเข้าแล้วนะ
ก็ยังไม่ตายอะครับสกอร์ยังนำอยู่นะ ขยันพูดด้วยนะคนโดนนำอะ
มาดิโอ อุ้ยกลับเงาหลบแบบดิจิตอลแท้ป่ะ
อย่างวะ
ตอนเนี้ยมึงอ่ะมึงอ่ะมึงอ่ะ
อะไรนะ
มาดิ
โอ้ยหมดแรงอะกระดาษบาด
กระดาษบาดจริงสัตว์แอะ
เอามา
ไอ้เหี้ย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 
อ้าวผมได้ยา ในป้อมไหมผมให้คุณมีป้อมเลยมามา
มาดิหลบไปก่อนไอ้โง่
มาดิ มาดิ
ตัดแบบดิจิตอลมึงกลับเงาไปหน่อยควาย ปุ๊บปั๊บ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 โอโอโอมึงแตกนะกูพูดจริง
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อเหรออ๋อเหรอ นึกว่า
ปานาสนีกระบวนท่าที่หนึ่ง
นึกว่าขู่เชี่ยมันมีระเบิดนี่ว่า
เทพสายฟ้าเหินจำไว้
คุณตีป้อมไม่แตกหรอกครับยังไม่ชนะฮัลโหล
ที่มันเคลียร์คลิปแล้วมันเหลี่ยมมันเหลี่ยม
โอ้คุณไม่อ่านเกมมันล่วงหน้าผมอ่านไปสี่ช็อตแล้วเมื่อกี้
ชี้ช็อตเลยเหรอตัวอะไรเนี่ย
สี่เลยงั้นนี่ผมแจกแค่ป้อมเดียวนะ
เดี๋ยวมึงรู้จัก
อ่ะไม่กลับตายนะอ่ะให้โอกาส
อยากตายมากๆเลยอ่ะ
ให้โอกาส
โอเคกูรับโอกาส
โอเคดีดี
โอ้นายอยู่ไหนครับใจปุ๊บฟ้าปุ๊บฟ้าไปควายไปไหนอะน้องพี่อยู่นี่ว้า
เฮ้ย skill มัน cooldown ไวจังวะ
สามสิบเปอร์เองไม่ได้เล่นสี่สิบนั่นนี่น้องไม่เป็นเรื่องมันเต็มอยู่แล้วอ่ะ
อะไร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 ครับอะไรครับอะไรครับอะไรครับ
ไม่โดนเลยเหรอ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  อะไรอะไรกลับไปทำไม
อ่าเงาหมดอย่างนี้สีแดงเท่งสีแดงเท่ง
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าปึ๊บปั๊บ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 อะไรอะโอเอามาดิกูสู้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 กูพุ่งใส่แล้วไงกูพุ่งใส่แล้วไงเอาหนีไปไหนอะเกมพลิกหรือเปล่า
ตายจริงนะตายจริงนะตายจริงนะไม่กลับตายนะไม่กลับตายนะ
ว้าวกูลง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 
เอาเอาเอาไม่กันเลย
นึกว่ามันจะกลับไปสับตรงเงาไอ้แต่ใจแม่งไม่ถึงอ่านเกมพลาดไปว่ะ
โอ้ย
Curse of Death กูลืมไปได้ไงเนี่ย item ชิ้นนี้ต่อไปจากนี้มึงอะฟันรัวๆแล้วเลือดไม่เด้งแล้วนะไอ้น้อง อะไรจ๊ะอะไรจ๊ะ อุ้ยเฮียกูลอยแล้วรอบนี้แรงจริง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 แต่กูไม่กลับบ้านกูไม่กลับบ้านกูแบบใจ
แรงมากอุ้ยแรงมากแรงมากครับจังหวะนี้ ก็ติจะวัดเลยไหมจะวัดเลยไหม
กูแบบใจถึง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  กูแบบใจถึง
เอากูโดดต่อครับมาดิมาดิมาดิเอาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มีคนตายนะอย่างนี้มีคนตายนะอ่ะกลับเงา
โอ้ ยโอ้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 ย
กลับเงา กลับ
กลับ แย่แล้ว
เคลียร์คลิปก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันเหลี่ยมเดี๋ยวมันเหลี่ยม
ไม่ถึงเหมือนกันไอ้เหี้ย
อ่ะผมมีคลิปนะผมมีคลิปเข้ามานะเอาเอาเอาคุณเลือกไอ้ตุ๋ยเนาะอ่ะได้โอเคคุณเลือกไอ้ตุ๋ยนะคุณเลือกไอ้ตุ๋ยนะคุณเลือกไอ้ตุ๋ยเลยนะผม
ไอ้เหี้ย
นะผมมีคลิปนะ ก็คือเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมเจอเหลี่ยมกว่าเนาะจากปะที่หักศอกเหลี่ยมเมื่อกี้
อุตส่าห์ตื่นกันเงียบๆด้วยนะให้บอกใครโอ้โหยี่แพ้ได้ไงวะ
ไปเอาทันจิโร่มา
เออเดี๋ยวมึงเจอทันจิโร่กูปะกลับไปนอนกอดกล่องรอทันจิโร่ดีกว่า แต่ก่อนหนึ่งกูขอคืนก่อนที่เอาสักต้นมันสนักไอ้เหี้ย คนแพ้ ก็ต้องรับบทลงโทษลาก่อนเซนิสึ
ฮาราคิริ